คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมิน Komsun เป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้ผมนำเสนอแนวทางสรุปล่างและก็สรุปบนจากตัวผมเองแอดมิน Komsun ครองยุทธนะครับงวดที่ผ่านมานั้นทางด้านซ้ายแนวทางสรุปล่างที่ผมสรุปไปครับ จะเลข 62นะท่านผู้ชมมันขึ้นบนนะ62นั้นไปขึ้นบนนะครับท่านผู้ชมโอ้น่าเสียดายครับนะฮะงวดใหม่ทางด้านขวามือตามกระดาษเลยนะครับ1ตุลาคม67สรุปล่างเด่น0รอง9ครับนะฮะเน้นที่50กับ70นะครับนะเน้นที่50แล้วก็70ที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะครับท่านผู้ชมนะตัวที่เหลือก็จะเป็น80 59 79และก็89ครับไปดูแนวทางสรุปบนกันบ้างครับ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชมผมเตรียมกระดาษอยู่นะ เดี๋ยว ผมวางให้แป๊บนึงนะครับ <laughs> เสียเวลาในการวางหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับเอาละงวดที่ผ่านมาทางด้านซ้ายแนวทางสรุปบนของผมก็ต้องบอกว่าพลาดไปแล้วก็หลุดไปนะครับผมเองวางแนวทางเลข2ไว้ถึง3ชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น28 24 72แน่นอนครับเลขบนของผมไม่มีเลข6ในสารระบบมันก็ต้องหลุดเป็นธรรมดานั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเพราะผมมองว่าเลข6นั้นมาบ่อยเหลือเกินโอ้ขยันจริงๆนะผมก็เลยคิดว่าอาจจะหลุดไปบางงวดไหมนะไม่นำเลข6มาพิจารณานั่นเองเลข6ก็ยังขยันอีกนะครับท่านผู้ชมนะอุตส่าห์ดักเลข2ไว้ตั้งหลายชุดนั่นเองนะครับงวดไปทางด้านขวามือครับผมยังคงไม่เลือกเลข6นะฮะตัดเลข6ออกจากสารระบบอีกงวดครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าใครชอบเลข6ก็พิจารณานะครับ อย่างที่คุยกับท่านผู้ชมครับมันเป็นแค่แนวทางนะ1ตุลาคม 2567 ครับสรุปบนนะฮะจากตัวผมเองแอดมิน Komsun ครองยุทธครับเด่น8รอง7นะครับ นะเน้นไปที่84แล้วก็82นะครับที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงไว้84แล้วก็82เป็นตัวเน้นตัวที่เหลือก็จะมี80 87 81 72แล้วก็70ครับนะฮะตัวเน้นชุด3ตัวก็จะเป็น184 284 182 282แล้วก็ตัวที่เหลือก็จะเป็น280และก็287นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่คือแนวทางบนครับ เอาละฮะนี่คือบทสรุปนะสุดท้ายท้ายสุดจากตัวผมเองแอดมิน Komsun ครองยุทธแล้วนะครับสำหรับวันที่1ตุลาคม 2567 ครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวทางล่างหรือแนวทางบนก็ตามสไลด์เลยนะครับนะทวนอีกครั้งครับนะฮะก่อนจบรายการทางด้านซ้ายเป็นเลขล่างครับเด่น0รอง9เน้นที่50แล้วก็70นะครับทางด้านขวาครับนะฮะแนวทางสรุปบนเด่น8รอง7ครับเน้นที่84และก็82นะครับท่านผู้ชมชุด3ตัวก็ตามนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะฮะ ก็ยังมีแนวทางที่น่าสนใจในวันถัดไปอยู่นะครับ อย่างที่ผมนะฮะ ให้ Line ID ผมไปสำหรับท่านผู้ชมหรือ FC ที่อยากแบ่งปันแนวทางนั่นเองตอนนี้ก็มี FC ที่ติดตามผมนะฮะท่านผู้ชมติดต่อเข้ามาหลายท่านอยู่นะครับมาแบ่งปันแนวทางในช่องเจาะเลขรวยนั่นเองเดี๋ยวผมจะนำเสนอท่านผู้ชมอีกทีนะครับก็ผมมองว่าน่าสนใจครับหลายท่านก็บอกว่าติดตามผมตั้งแต่สมัยผมอยู่นะฮะ <laughs> ทำงานอยู่ชลบุรีนู่นครับเขาก็ยังเป็น FC เหนียวแน่นผมอยู่นะครับท่านมีแนวทางดีๆที่จะมาแบ่งปันนั่นเองนะฮะ ท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะครับถ้าใครที่อยากแบ่งปันแนวทางก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเด้อนำแนวทางสรุปล่างสรุปบนมาฝากกันซ้ำหนึ่งก่อนครับโชคดีโชคมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ